ท่านดีพี่ ท่านดี
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีท่านวิเชียร บัวขำเดินทางมาถึงพวกเราปรบมือต้อนรับท่านนายกวิเชียรครับ
ขอบคุณท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ที่ได้กรุณามาเยี่ยม และมาจัดกิจกรรมที่เทศบาลตำบลบ้านเชียงแห่งนี้นะครับ ซึ่งถือว่า ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับในรอบ ตั้งแต่ตั้งสำนักงานเทศบาลมาเมื่อปี 2549 นะครับเสียงของเราจะตามลึกไปอีกนานนะครับ ครับก็ก่อนอื่นก็อยากจะขอ เรียนเรื่องบ้านเชียงให้ได้
เป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการฝึกอบรม เกษตรกร หลักสูตรกระบวนการกลุ่มปี 2564 รุ่นที่ 1 ในวันนี้ ตามที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี ได้รับงบ
ออกมามอบสิ่งดีๆให้กับ พี่น้องประชาชน หลังจากที่ เมื่อ สัปดาห์ก่อนเราได้ไป อบรมแบบนี้ให้กับพี่น้องชาวอำเภอทุ่งฝน และวันนี้เป็นพี่น้องจาก อำเภอหนองหาน 40 บ้านเขาเอิ้นว่าเอิ้นคุ้ยเนาะมัน บ่มีสระอาเด้ภาษาอีสานบ้านเฮา แต่ว่าขั้นไปว่าบ่มีสระอาอยู่ภาคกลางเขาตีเด้ แม่นว่าเขาตีปากกันเลย สำคัญ ของการอนุรักษ์และพัฒนาส่งเสริมอาชีพ ให้กับพี่น้องประชาชน โดยแรงบันดาลใจ ของผมในการเข้ามาเป็นนายกอบจ.แล้วก็มาจับงานนี้เนี่ย เกิดจากเพื่อนผมนี่แหละ อยู่ซ้ายมือเนี่ย เรียนอุดรพิษด้วยกันรุ่นเดียวกัน แล้วก็เป็นปศุสัตว์จังหวัดอุดรไปเป็นรองอธิบดีกรมปศุสัตว์แล้วปัจจุบันนี้เป็น น้องคนหนึ่งท่านผอ.สุเมธเนี่ยนี่ก็อุดรพิษนะครับเนี่ยรุ่นหลัง ก็ได้ชิดกับท่าน ปศุสัตว์จังหวัด คือคุยกันเกือบทุกวันทั้งทางไลน์ทั้งโทรศัพท์ ไปเมื่อวานนี้ในวงเงิน 500,000 บาท ซึ่งก็ถามกันเพราะว่าขณะนี้ วัวเนี่ยตัวละ งบประมาณก็ไม่มี เนี่ยอย่างปศุสัตว์ถามว่ามีงบมีเท่าไหร่มี ทั้งเขตใจปศุสัตว์อำเภอเกษตรกรเรา แต่ว่าทำทุกเรื่องอบจเนี่ย ทุกเรื่องทุกอย่าง อย่าว่าแต่การเหตุงานน้ำกันนี่ท่านต้องว่าให้กันเข้าใจแล้วกัน ว่าท่านว่าพร้อมนะเพราะไม่มองปลูกยาเราก็สั่นเพราะไม่มองเลี้ยงเราสั่นกัน ให้ผู้อื่นนั่นแหละ ท่านพร้อมจะ อ๋อ ตำบลหนองเม็ก
โอเคครับขอบคุณครับ